ครับวันนี้พบกันอีกแล้วนะครับกับไทยดิจิตอลนะครับวันนี้เราพามาดู ตัว Product ไฟหัวเสานะครับวันนี้ เรามี Product ตัวใหม่มานะครับ อ่าเรามาแกะกล่องดูกันเลยนะครับ ไฟหัวเสาตัวใหม่นะครับหน้าตาก็จะดู modern ขึ้นนะครับเหมาะสำหรับบ้าน
Wow.
ยุคสมัยใหม่นะครับที่เป็นสไตล์ modern นะครับ
Okay.
เดี๋ยวเรา มีตัวเก่าเทียบให้ดูด้วยนะครับอ่าตัวเก่าก็จะเป็นหน้าตาประมาณนี้นะครับ ตัวนี้เป็นรุ่นใหม่ที่ออกทำออกมานะครับ ด้านข้างนะครับ เท่าที่สังเกตนะครับไอตัวรุ่นใหม่นะครับทำออกมาดู modern แต่ว่า เท่าที่สังเกตจากภายนอกเนี่ยมัน มันไม่มีเสาอากาศ กระจายสัญญาณรีโมทเพิ่มมาให้แล้วนะครับ ข้อเสียของมันนะครับ เดี๋ยวด้านในเป็นยังไงนะครับเดี๋ยวเราเดี๋ยวเรามาแกะดูกันเลยนะครับครับตอนนี้แกะกล่องมาแล้วนะครับเดี๋ยวเราจะมาเปิดกล่องด้านในให้ดูนะครับ ตัวนี้ก็จะมีคู่มือมาให้นะครับในกล่องแล้วก็มีพวกน็อตมาให้นะครับ คู่มือก็จะมีรายละเอียดวิธีแกะนะครับ วิธีติดตั้งนะครับ ก็เดี๋ยวเราทำตามกันเลยนะครับขั้นตอนที่หนึ่งก็ให้ดึง ขานะครับสามารถถอดได้นะครับ ตัวนี้ก็ จะไม่มีน็อตนะครับด้านนอกนี่นะครับ ก็ให้แกะกรอบข้างๆสีดำนี่นะครับ อ่าแกะมันจะเป็นตัวล็อกอยู่นะครับเพื่อที่จะถอดไอ้ชุดแรกออกมานะครับ นี่นะครับ มันถอดประกอบโดยไม่ต้องใช้น็อตเลยนะครับตรงนี้ส่วนตัวขานี่ก็
Okay.
ทำออกมาสะดวกนะครับก็สามารถเอาไปติดตั้งกับกำแพงได้นะครับบนหัวเสาแนวตั้งหรือว่า แนวนอนอย่างนี้ก็ได้นะครับ โอเคครับ ก็ด้านในนี้ก็จะมี step ขั้นตอนนะครับด้านในก็จะมีน็อตหนึ่งตัวนะครับน็อตตัวเล็กมากนะครับ แกะน็อตหนึ่งตัวปึ๊บปึ๊บปึ๊บ แล้วก็ดึงออกได้เลยนะครับ ดึงออกดึงตัวสีดำนี่ออกนะครับเนี่ยครับ ปุ๊บออกมาแล้วนะครับ ด้านในก็จะมีแผงวงจรนะครับแล้วก็มีขั้วที่เราต้องใช้ต่อนะครับ
Wow.
ครับเดี๋ยวเรามา ต่อให้ดูกันเลยนะครับ
Okay.
เริ่มจาก ตัวนี้ที่เรามาให้ดูคือมอเตอร์ DC นะครับ บี เอ็ม DC นะครับ ก็สายที่เราใช้ก็ต้องเป็นสาย สายไฟสองคอนะครับสายไฟสองคอนะครับ ตอนนี้เราปอกหัวปอกสายไฟมาเรียบร้อยแล้วนะครับ ก็ในคู่มือนะครับของบอร์ดแต่ละรุ่นนะครับก็ลูกค้าสามารถดูตามคู่มือได้เลยนะครับ เดี๋ยวเราต่อให้ดูคร่าวๆนะครับ ตัวนี้นะครับก็จะมีขามันนะครับเราก็ต้องร้อยเข้าไปนะครับ สอดเข้ามา ไฟก็จะจะมีไฟขั้วบวกขั้วลบนะครับลูกค้า ลูกค้าต้องใส่ถูกนะครับ ไฟตัวนี้ก็ อ๋อในสเปคมันน่าจะใช้สิบสองโวลต์ อ่าสิบสองโวลต์ถึงสองร้อยหกสิบห้าโวลต์ power supply ก็รองรับไฟได้ ทั้ง DC และ AC เลยนะครับ
Wow.
มอเตอร์บางตัวก็จะจ่ายไฟเป็นไฟสองร้อยยี่สิบโวลต์ออกมานะครับ บางตัวก็จะจ่ายเป็นไฟ DC สิบสองโวลต์ออกมานะครับ แต่ตัวหลอดนะครับมันทำเป็นเล้งกว้างๆมาแล้วนะครับเราสามารถ แต่ก็มีบางรุ่นนะครับบางรุ่นต่อไม่ได้นะครับลูกค้าต้องอ่านในคู่มือนะครับสำหรับรุ่นนี้สามารถรองรับ ได้ทั้งไฟสิบสองโวลต์ถึงสองร้อยห้าสิบหกโวลต์นะครับ ครับลูกต่อลูกค้าต่อสายเสร็จแล้วนะครับลองเทสดึงดูนะครับให้มันแน่นนะครับ ก็จะต่อสองขั้วประมาณนี้นะครับ สีแดงไฟบวกนะครับสีดำไฟลบนะครับ ตัวนี้มอเตอร์ของเราจ่ายเป็นไฟสิบสองโวลต์เข้ายี่สิบสี่โวลต์นะครับตัวนี้จ่ายไฟยี่สิบสี่โวลต์ออกมานะครับ แค่นี้นะครับเดี๋ยวเราลองมากด test กันนะครับ เท่าที่สังเกตนะครับตรงนี้จะมี jumper นะครับ jumper นี่ก็คงเอาไว้แบบ จะไฟกระพริบหรือว่าไฟติดนิ่งนะครับเดี๋ยวเรามาดูว่า standard เขาให้อะไรมานะครับ นี่นะครับ standard เขาให้เป็นไฟกระพริบมาแบบนี้นะครับ
Okay.
ถ้าเราดึง jumper ออกนะครับลองดูนะครับไฟมันน่าจะติดค้างนะครับ
Wow.
นี่นะครับ ไฟจะติดค้างตลอดนะครับจะไม่กระพริบ แต่ผมว่าไฟกระพริบดูดีกว่านะครับ อันนี้ก็แล้วแต่ความชอบของแต่ละบุคคลนะครับ นี่ครับไฟกระพริบนะครับ แล้วก็ประกอบเข้าไปได้เลยนะครับ ตัวนี้ พอตัวนี้จะมีน็อตนะครับเวลาประกอบก็ขันน็อตตัวนี้ยึดเสร็จก็ เสียบเข้าไปได้เลยนะครับ เพราะว่าไอ้ขามันไม่ได้มีน็อตยึดแล้ว นี่นะครับ ประมาณนี้ ถ้ามองจากด้านข้างนะครับก็จะได้ประมาณนี้ อยู่ที่ว่าจะติดแนวไหนแนวตั้ง แนวนอนนะครับ ประมาณนี้ครับเรื่อง product ไฟหัวเสานะครับไฟหัวเสาของมอเตอร์ประตูรีโมทนะครับ ก็ตัวนี้ ตัวบนนะครับจะเป็นไฟหัวเสา รุ่นเก่านะครับรุ่นก่อน เริ่มแรกนะครับ รุ่นนี้ ก็จะมีนอกจากเป็นไฟหัวเสาแล้วก็มีเสาอากาศนะครับเสาอากาศตัวนี้ช่วยเพิ่มระยะกระจายสัญญาณของ ตัวรับรีโมทได้ด้วยนะครับแต่ก็ต้องเชื่อมสายมาสองเส้นนะครับ ส่วนตัวนี้นะครับเป็น product ตัวใหม่นะครับ product ตัวใหม่นี่ก็สไตล์ออกมาดูมินิมอลขึ้นนะครับ
Wow.
ดู modern ขึ้นนะครับเหมาะสำหรับบ้านรุ่นใหม่ๆนะครับก่อนที่จะมาทดลองระบบ
Okay.
ไฟให้ดูนะครับเดี๋ยวผมแจ้งเรื่องความสำคัญของไฟหัวเสานะครับบางท่านอาจจะมองข้ามนะครับไฟหัวเสาเนี่ย ถ้าเรามีติดไว้ที่บ้านเนาะเวลาเราขับรถออกจากบ้านนะครับแล้วก็เรากดรีโมทเนี่ย เราจะ มองเห็นไฟหัวเสาเนี่ยได้ก็คือเราจะรู้ว่าเฮ้ยเรากดรีโมทแล้วเนี่ยประตูเราปิดหรือยังนะครับเราไม่ต้องมาจอดรถ แล้วก็กดรีโมทแล้วก็รอดูว่าประตูเราปิดหรือยังนะครับถ้าเรามีไฟหัวเสาเราจะ เราจะลดเวลาไปได้อีก เวลาออกจากบ้านนะครับเวลาเร่งด่วนเราก็ขับรถออกเลยแล้วก็กดรีโมทปุ๊บมันจะมีไฟเพื่อดูนะครับ อันนี้เป็นสิ่งที่ผมเองก็ใช้อยู่ทุกวันนะครับ เป็นข้อดีนะครับอันนี้เดี๋ยวเราเปิดให้ดูนะครับ แสงไฟนะครับเทียบระหว่างตัวเก่ากับตัวใหม่นะครับ อันนี้ก็ประมาณนี้นะครับในช่วงอันนี้เรามีไฟ เราถ่ายทำใน ภายในห้องนะครับเรามีเปิดไฟอยู่เดี๋ยวเราจะ เราจะให้ทีมงานลองปิดไฟดูนะครับให้มันมืดเลย โอเคครับเดี๋ยวเราตัวนี้จำลองเหมือนกับช่วงเวลากลางคืนแล้วกันนะครับลูกค้าจะได้เห็น ความแตกต่างนะครับ อ่ากลางคืนก็จะแสงไฟก็จะประมาณนี้นะครับ สำหรับท่านใดนะครับที่สนใจตัว ไฟหัวเสานะครับก็สามารถกดดูคลิป ลิงก์ด้านล่างได้เลยนะครับ ครับ